สวัสดีครับมาในคลิปนี้นะครับเป็น วิชา การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ มาใน ตอนที่เก้านะครับหัวข้อ ข้อมูลชนิดโครงสร้างและ การจัดการแฟ้มข้อมูลนะครับวันนี้ก็ มีตัวอย่างมาให้ดูเช่นเคยนะครับ เปิดให้ดูเลยนะครับตัวอย่างแรกเป็นตัวอย่างที่ เก้าจุดหนึ่ง นะครับ ตัวอย่างนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การประกาศตัวแปรแบบโครงสร้างนะครับให้ทุกคนนึกถึง การเก็บข้อมูลเป็นตารางนะครับ Excel นะครับ แล้วก็ต้องมีหัวมี มีการอ้างอิงในส่วนของหัวตารางใช่ไหมครับแล้วก็ข้อมูล ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะ แกน x แกน y ต่างๆนะครับทีนี้นะครับในการเขียน การประกาศตัวแปรแบบ เป็นข้อมูลข้อมูลแบบโครงสร้างนะครับก็จะต้อง ก็จะเป็น อาจจะต้องมีคำสั่งที่ซับซ้อนขึ้นกว่าตัวแปรแบบเดิมนะครับเพื่อให้เกิดการสร้างตารางในการเก็บข้อมูลขึ้นมานะครับ โดยที่นะครับ คำสั่งในการสร้างข้อมูลแบบโครงสร้างก็คือคำสั่งชุดนี้นะครับ คำว่า struct นะครับก็คือโครงสร้างนะครับแล้วก็ จะตั้งชื่อตัวแปร ครับ ตารางใหญ่ว่า employee นะครับ โดยข้างในเนี่ยนะครับ จะเป็นส่วนหัวตารางนะครับ ก็จะเก็บ ไอ ดี หรือว่าบัตรประชาชนนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งไว้หกหลักนะครับจองพื้นที่ไว้หกหลัก แล้วก็ ชื่อนะครับจองไว้ ยี่สิบ ช่องนะครับแล้วก็ gender หรือเพศนะครับ ประกาศ เป็นแบบว่าเป็นเป็นชานะครับคือใน ในโครงสร้างเนี่ยในตารางเนี่ยก็จะมีข้อมูลหลายๆอย่างหลายๆชนิดรวมอยู่รวมกันในตารางตารางหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะสร้าง ตัวแปรแบบโครงสร้างขึ้นมาเพื่อเก็บข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดนะครับให้เป็นเป็นสัดเป็นส่วนเป็นตารางนะครับแล้วก็ในส่วนของ experience หรือว่าประสบการณ์การทำงานนะครับเก็บเป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็ salary นะ โอ ที Tax นะภาษีนะแล้วก็ รายได้ทั้งหมดนะครับก็จะเก็บเป็นแบบมีทศนิยมนะครับนี่ข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็จะถูกนำไปเรียงเป็นหัวตารางนะครับ แล้วก็แล้วก็ผู้ใช้ก็คือมีหน้าที่ในการนำข้อมูลไปใส่ ตาม ตามลำดับ ของตารางตามนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างในการสร้างสร้างตารางขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับ เป็นการ ประกาศตัวแปรนะครับในในในกลุ่ม ในชุดของ employee นะครับ เป็นข้อมูลชุดแรกนะครับ อี เอ็ม พี หนึ่งนะครับ แล้วก็ ข้อมูลจะเริ่มต้นเก็บจาก ตำแหน่งที่อยู่ในปีกาชุดนี้ทั้งหมดนะครับ โดยมีลูกน้ำเป็นตัวคั่นนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลในแต่ละช่องก็จะไปเข้าไปแทนที่ในในชุดข้อมูลแต่ละตัว นะครับ ตามที่เราประกาศไว้ใน โครงสร้าง employee นะครับ อย่างเช่น ศูนย์ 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 หนึ่ง ก็จะไปอยู่ใน ตัวแปร ไอ ดี นะครับ แล้วก็ ชื่อสมศักดิ์จะไปอยู่ในตัวแปร name นะครับ M ก็คือ ผู้ชายนะก็ไปอยู่ในตัวแปร gender นะครับ แล้วก็ ตัวเลขทั้งหมดตามลำดับนะครับ ที่จะถูกนำไปเก็บไว้ในตัวแปรชุดนะครับ ไปวางไว้ในตารางแถวที่หนึ่งนะครับ ในส่วนของ อี เอ็ม พี หนึ่ง แล้วก็ ในส่วนของ อี เอ็ม พี สอง ก็มีการใส่ข้อมูล นะครับเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เมื่อทำการนำข้อมูลนะครับ ใส่เข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย นะครับ ก็จะเป็นการปริ้นนะครับปริ้น ก็คือแสดงข้อข้อมูลออกมานะครับ ตามลำดับของการเก็บ ข้อมูลในตาม แต่ละช่องที่เราได้สร้างตารางไว้นะครับ โดยเปอร์เซ็นต์ S แต่ละตัวก็จะอ้างอิงตามลำดับ ของ ชุดข้อมูลแต่ละตัวนะครับ อย่างนี้นะครับ ตามลำดับนะโดยเรานับได้เลยว่าตัวไหน เปอร์เซ็นต์ S เปอร์เซ็นต์ C ตัวไหนเนี่ยมัน ดึงข้อมูลตัวไหนก็คือให้ดูตามลำดับของ ลูกน้ำได้เลยนะครับ ก็มีการแสดงผลถึงสองบรรทัดด้วยกัน เดี๋ยวเรามา ลองดูการทำงานนะครับของโปรแกรมนี้กันนะครับ รันออกมานะครับ นะครับก็ ตามนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าข้อมูลนะครับที่เรา ได้ป้อนเข้าไปให้กับตัวแปร แบบโครงสร้างนะครับก็ถูกไปเก็บอยู่ในตารางที่เราสร้างไว้นะครับ ในในคำสั่ง struct นะครับ ในข้อมูล employee ก็จะเป็นนี่เป็นตัวอย่างตัวอย่างการเก็บข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวอย่างต่อไปกันนะครับ เป็นตัวอย่างที่ เก้าจุดสอง นะครับ เก้าจุดสอง ก็เป็นตัวอย่างการนำ ตัวแปรโครงสร้างนะครับ ไปใช้งานนะครับ ก็จะมีการ สร้างฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันย่อยขึ้นมารองรับนะครับ ก็จะมีการประกาศ ไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้ทราบว่ามีการใช้นะครับ ก็มี ฟังก์ชัน input แล้วก็ฟังก์ชัน report นะครับ แล้วก็ มีการสร้าง ตัวแปรแบบโครงสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการประกาศตัวแปร emp ไว้ อีกเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เข้าสู่ main โปรแกรมนะครับ โดยการทำงานก็จะมีการเรียกฟังก์ชัน input นะครับ เสร็จแล้วก็ แสดงผลแล้วก็ นะครับ มีการรับข้อมูลด้วยคำสั่ง get นะครับ แล้วก็ ใช้ใช้ฟังก์ชัน report ในการแสดง ทำงานต่อในขั้นที่สี่นะครับ แล้วก็ ชุดคำสั่งต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชัน input ทั้งหมดนะครับ ก็คือคำสั่งในชุดปีกานี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยการขึ้นหน้าจอว่าต้องการให้เราป้อนข้อมูลนะครับ ก็จะมีข้อมูล ไอ ดี ครับ name นะครับ ซึ่งข้อมูลแต่ละอย่างก็จะถูก นำไปเก็บอยู่ในโครงสร้างนะครับ โดย อ้างอิงกับ ตัวหัวตารางแต่ละหัวตารางนะครับ ซึ่ง ก็จะตรงกับ กับตัวแปร ที่เราสร้างไว้ ในตอนเราสร้างที่เราสร้าง ตัวแปรแบบ struct นะครับหรือว่าโครงสร้างนะครับ เป็นตำแหน่งที่ตรงกันนะครับ แล้วก็จะมี gender มี experience นะครับ salary แล้วก็ overtime นะครับก็ ข้อมูลทั้งหมดก็จะถูก นำมา คำนวณนะครับคำนวณบรรทัดที่เป็นเป็นส่วนของการคำนวณนะครับ คำนวณเสร็จก็เอามาเก็บในตัวตัวแปรที่เป็นตัวแปรโครงสร้างเหมือนกันนะครับ ก็คือ emp นี่คือเป็นชื่อเป็นชื่อของตัวแปร โครงสร้างเป็นส่วนเป็นส่วนของชื่อตารางนะครับ แล้วก็ dot แล้วก็ text เนี่ยคือหัวตารางนะครับ แล้วก็ข้ามมาในส่วนของ ฟังก์ชัน report ก็คือการแสดงผลนะครับ ก็เป็นข้อความทั้งหมด แล้วก็มีการดึงข้อมูลจาก ตารางโครงสร้างนะครับแบบโครงสร้างมาแสดงผลนะครับ ลองดูกันนะครับ ก็จะเป็น ให้เรานั้นป้อนข้อมูลนะครับ ก็อย่างเช่น ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ name ชื่ออะไรใน A แล้วกันนะครับใน A นะครับ เป็นผู้ชายนะครับ การห้าปีอันนี้ salary คือแต่จำไม่ได้ ใส่สิบไปก่อนนะ กด report นะครับว่างนะก็คือ เขาก็จะทำการประมวลผล ออกมาแสดงผลให้เราดูนะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับของการ ใช้ตัวแปรแบบโครงสร้างนะครับ ทีนี้เรามาดูในตัวอย่างที่ เก้าจุดสาม กันนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวอย่างที่ เก้าจุดสาม เป็นโปรแกรมที่ใช้ array เข้ามาร่วมด้วยนะครับ ในการแสดงโครงสร้างการทำงานนะครับ ซึ่งในโปรแกรมนี้เราจะเห็นการทำงานแบบโครงสร้างนะครับชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็มีการประกาศ ฟังก์ชัน line มาอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นเป็นฟังก์ชันย่อยอีกอันหนึ่งนะครับ นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับมีการ ประกาศใช้คำสั่ง struct ในการสร้าง ตัวแปรแบบโครงสร้างนะครับ โดยใช้ชื่อในการอ้างอิงว่า อี เอ็ม พี แล้วก็มีการ สร้าง array ไว้ สิบ ช่องด้วยกันนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่การใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปศึกษาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชัน main นะครับโปรแกรมหลักในการทำงาน ก็จะเริ่มต้นจากการที่เราจะเรียก input มาทำงานนะครับ จะคล้ายๆกับโปรแกรมเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ มี input มีการแสดงผลนะครับ แล้วก็ มีคำสั่ง report นะครับ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชัน input นะครับ ก็จะเป็นการ วน loop นะครับ ซึ่งจะ เริ่มต้นเนี่ยจะมีการประกาศตัวแปร i เริ่มต้นที่ศูนย์นะครับ แล้วก็ ทางการเช็คว่า i เนี่ยมัน น้อยกว่า สิบ หรือไม่นะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่จบ loop ก็จะมีการเพิ่มค่า i ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีการเก็บข้อมูลจากจากผู้ใช้นะครับ มีการ คำสั่ง scanf นะครับ ในการรับ ข้อมูลจากคีย์บอร์ดนะครับ เข้ามาเก็บในตัวแปร ต่างๆ ซึ่งตัวแปรนี้นะครับ เป็นตัวแปรแบบโครงสร้างนะครับ จะเห็นว่า ด้านหน้าเนี่ยเป็นคำว่า อี เอ็ม พี ก็คือชื่อตัวแปร เป็นชื่อที่เราใช้ในการอ้างอิงโครงสร้างนะครับ แล้วก็ i เนี่ยก็คือเป็นเลขที่จะสับเปลี่ยนไปตาม ตัวแปร i แต่ละในในแต่ละลูปค่าของตัวแปร i ในแต่ละลูปนะครับ แล้วก็ dot name ก็คือหัวตารางนะครับ ตารางของโครงสร้างนั้นนะครับ ก็ถูกเก็บมานะครับ แล้วก็ในส่วนของการคำนวณก็มีการคำนวณเหมือนเดิม แล้วก็จะถูก เก็บข้อมูลเซฟไว้นะครับ มีการคืนค่ากับโปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ย ในฟังก์ชัน report นะครับ ก็จะมีการ แสดงผลนะครับ แล้วก็ใช้การ loop for ในการ นะครับสร้าง สร้างการแสดงผลออกมาแบบวน loop เพื่อจะได้ไม่ต้องพิมพ์คำสั่งซ้ำซ้อนนะครับ แล้วก็ พอจบแล้วก็มีการเรียกฟังก์ชัน line คือคือฟังก์ชัน ย่อยฟังก์ชันหนึ่งขึ้นมานะครับ เพื่อ ทำการ แสดงคำว่า printf นะครับ ในกรณีที่ i เนี่ยนะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบสอง นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า โปรแกรมนี้ทำงานยังไงครับ กดไปแล้วนะครับ เบื้องต้นคือมีการให้เราเนี่ยใส่ข้อมูลนะครับของ อาจจะเป็นชื่อพนักงานอะไรเงี้ยนะครับ สมมุตินะ รายชื่อนะครับ ก็ไล่ใส่ไปเลยนะฮะ อีกบ้างนะครับ โปรแกรมก็จะเก็บข้อมูลทั้งหมด สิบ รอบด้วยกันนะตาม ตามโครงสร้างที่เราได้ตั้งตั้งไว้ใน loop for นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องพิมพ์ให้ครบ สิบ ตัวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะมีการ มั่วไปบ้างนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ที่พิมพ์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะ ถูกนำไป เก็บ ในตัวแปรแบบแบบโครงสร้างนะครับ ให้เรานึกถึงนะครับ ว่า พวกคำว่า ไอ ดี คำว่า name คำว่า gender เนี่ยเป็นเป็นหัวตารางให้นึกถึงตารางใน Excel นะครับ ก็จะเป็นหัวตาราง แล้วก็ข้อมูลที่กำลังพิมพ์อยู่เนี่ยนะครับ ก็จะถูกนำไปใส่ใน ในส่วนของข้อมูลที่อยู่ภายใต้ตารางนะครับ ทีหนึ่งนะครับซึ่ง ก็จะเป็น ส่วนที่โปรแกรมเนี่ยจะนำไปเขียนเป็น Database นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น พื้นฐานที่เดี๋ยวเราจะ ในในอนาคตนะครับ เมื่อนักเรียนไปเขียนโปรแกรมในภาษาอื่นๆในขั้น Advanced ต่อไปเนี่ย ก็จะมีการ อ้างอิงกับ นะครับฐานข้อมูลนะครับ ก็ ลองลองดูตรงนี้เป็นแนวทางนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นนะในการในการเขียนโปรแกรมได้นะครับ จาก มาตั้งลูปไว้ยาวไว้ยาวนะถึงสิบนะก็เลย มีเยอะหน่อยนะครับ ก็ ไปแล้วครับ ชื่อไปเลยนะครับ กด เพื่อจะนะครับ กดคำสั่งนะครับ กดปุ่มใดก็ได้บนคีย์บอร์ดเพื่อแสดง report กดไปปุ๊บนะครับได้ไหมนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าในการสร้างตัวแปรแบบโครงสร้างนะครับ ก็จะเหมือนเป็นการสร้างตารางไว้เก็บข้อมูลนะครับ โดยตรงตรงโค้ดคำว่า struct นะครับ เมื่อเราคีย์คำสั่ง struct เข้าไปเนี่ยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อตารางว่า employee นะครับ ในฐานข้อมูลก็จะสร้างตารางมาเพื่อเก็บข้อมูลไว้นะครับ โดยที่ ตัวแปรที่เราประกาศไว้ภายในปีกาของ struct เนี่ย จะถูกนำมาวางไว้เป็น หัวตารางแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะ จองพื้นที่ไว้สำหรับเก็บข้อมูล ในส่วนของ ข้อมูลภายใต้ตารางนะครับ พอ เราทำการป้อนข้อมูลลงไปนะครับ โดยใช้หลักการของ loop for นะครับในการ วน loop โปรแกรมในการเก็บข้อมูล แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดก็ถูกนำมาเก็บยังตัวแปรที่อ้างอิงในแต่ละบรรทัดนะครับ ในแต่ละช่องนะครับ แล้วก็ จะถูกเก็บไว้ในฐานข้อมูล ถ้าเกิดเราสามารถจะอ่าน หรือว่าจะจะเซฟไว้ หรือว่าจะนำไป ใช้งานยังส่วนอื่นได้นะครับ โอเคครับก็ทีนี้เรามาดูในตัวอย่างสุดท้ายนะครับผม คลิปวิดีโอนี้กันนะครับ อย่างที่ เก้าจุดสี่ นะครับ อันนี้จะเป็น เรื่องราวเกี่ยวกับการ ทำงานเกี่ยวกับแฟ้มต่างๆนะครับ การจัดการข้อมูลนะครับ นอกจากว่าโปรแกรมเราเนี่ยจะเขียนมาเพื่อ ทำงานกับตัวมันเองแล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะ ดึงข้อมูลจากไฟล์ต่างๆ ไฟล์ Word ไฟล์ Excel ไฟล์ PowerPoint นะครับ หรือว่า Database ต่างๆ ได้นะครับ โดยจะมีฟังก์ชันอย่างเช่น fopen ใช้ในการเปิดไฟล์นะครับ แล้วก็พวก fclose ใช้ในการปิดไฟล์ก็คือสามารถดึง เอา ไฟล์ข้อมูลภายนอกนะครับมา มาทำงานได้ก็ให้เรานึกถึง การที่เราใช้ Word แล้วเรา เราเซฟแล้วเราได้ไฟล์ doc ออกมานะครับ ตัวนี้ก็สามารถจะเขียนโปรแกรมออกมาในลักษณะที่คล้ายๆกันได้เหมือนกันนะครับ เรามาดูนะว่า มันทำงานได้ยังไงนะครับ โดยวิธีการก็คือนะครับ ทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมหมดนะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือนะครับคำสั่งที่เกี่ยวกับการสร้างไฟล์นะครับ ก็จะมีการ คำสั่ง file นะครับ หมายว่าไฟล์นี่แหละนะครับเป็น เป็นการคำสั่งในการ ทำงานเกี่ยวกับแฟ้มข้อมูลนะครับ โดยตัวคำสั่งนะครับ ก็จะมีโครงสร้างนะก็คือพิมพ์เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ครับ F I L E นะครับ แล้วก็ ประกาศเป็นลักษณะคล้ายๆตัวแปรนะครับดอกจันนะ F P T หนึ่งนะครับเป็นเป็นชื่อในการ อ้างอิงนะครับ เป็นการกำหนดเป็นการกำหนดแบบเป็นการสร้างตัวแปรแบบ pointer นะครับ แล้วก็ โดยที่ pointer เนี่ยจะเก็บข้อมูลนะครับ ในการ ใช้คำสั่ง fopen ก็คือ ให้ เปิดเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา เปิดไฟล์ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ โดยที่ ในปีกในฟันหนูตรงนี้เนี่ยครับ เราจะใส่ address หรือว่าที่อยู่ที่ต้องการก็คือให้เรานึกถึงโครงสร้างของ ของ โฟลเดอร์ไฟล์โฟลเดอร์ของ Windows นะครับ อยากจะให้มันไปปรากฏตรง ไฟล์ไหนโฟลเดอร์ไหนก็ใส่ลำดับให้มันถูกต้องนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็คือต้องการให้สร้างไฟล์ emp dot text ไว้ที่ drive C นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันของโปรแกรมไฟล์นะครับ ชื่อ W เนี่ยคือใช้ในการ สร้างไฟล์ใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวโปรแกรมนี้เนี่ยพอรันแล้วมันจะสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่หนึ่งไฟล์ ก็คือไฟล์ที่ชื่อว่า emp dot text นะครับ ไว้ใน drive C นะครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็นเหมือนกับโปรแกรมเมื่อสักครู่นี้เลยคือเป็นลำดับของการเซฟข้อมูลนะครับ แล้วก็เมื่อเรา เซฟข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก่อนที่จะปิดโปรแกรมนะครับ เราต้องทำการ นะครับ f close นะครับ เพื่อทำการ ออกจาก ไฟล์ที่เราอ้างอิงไว้ด้วยนะครับ ก็คือไฟล์ emp dot text นะเมื่อเราเรียกเขามาใช้งานแล้วเราต้องปิดไฟล์เขาด้วย นะครับ เพื่อจะได้ไม่ให้เกิดบั๊กเกิดขึ้น นะครับลอง รันดูนะครับ ว่าติดขัดตรงไหนหรือเปล่า โอเค อาจจะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าเปิดพร้อมกันสี่ สี่โปรแกรมเลยนะครับ นี่วนรอบสิบรอบเหมือนเดิมนะรอสักครู่นะครับ เร็วๆเลยแล้วกันนะครับเพื่อความรวดเร็ว นะครับ โอเคจบการทำงานนะครับ ครับนะ ก็คือจบการทำงานแล้วนะครับ ก็คือหลังจากนี้เนี่ยก็จะนะครับมีการสร้างนะครับ ไฟล์ที่ชื่อว่า นะครับ emp dot text นะครับไว้ใน ไดรฟ์ C ตามที่เรากำหนดไว้ตรงนี้แล้วนะครับ โดยที่ข้อมูลที่อยู่ในนั้นก็จะเป็นข้อมูลที่เราพิมพ์ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่คือตัวอย่างนะของการที่ใช้งานภาษา C นะครับ เบื้องต้นนะครับ เป็นเป็นวิธีการเบื้องต้นเพราะฉะนั้นนะครับ ก็อยากจะฝากให้นักเรียนทุกคนนะครับ เมื่อเรียนรู้เบื้องหลักการเบื้องต้นตรงนี้แล้วให้ ไปศึกษาเพิ่มนะครับ เพื่อจะ ดัดแปลงเพื่อนำไปใช้ใน โปรแกรมอื่นๆนะครับ ภาษาอื่นๆ ในครั้งต่อไป แล้วก็ใน ในการประกอบอาชีพของนักเรียนนะครับก็อาจจะเจอ ภาษา C ก็ได้นะครับ ก็ให้จำหลักการเหล่านี้ไว้ แล้วก็ฝึกฝนใช้ให้คล่องแคล่วนะครับ แล้วก็ดัดแปลงเพื่อใช้ในการอาชีพต่อไป นะครับ ก็ ในคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับวิชาการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นแล้วสำหรับเทอมนี้ นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ